ครับสวัสดีครับผมเซลล์โบ๊ทครับ
เซลโบ๊ทอยู่ที่ร้านอะไรครับเนี่ย
จาก วันนี้ผมอยู่ศิลาตากครับผม
โอเค วันนี้คุณโบ๊ทนะครับจะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์อะไรของศิลาตากครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำอ่างล้างมือครับ
อ๋อฮะ อ่างล้างมือนี่มีเป็นวัสดุอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นเซรา
ไอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นตัวเซรามิกครับ
อ๋อเซรามิกเนาะ
ครับ
เซรามิกเนี่ยของเราเนี่ยเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่980ครับ
อ๋ออยู่ประมาณ 900 หลักร้อยนะหลักร้อยก็มีแล้วนะครับแล้วก็จะไล่ไปตามขนาดตามดีไซน์เนาะ
หลักร้อยเอง ใช่ ครับ
ข้อดีของอ่างที่เป็นเซรามิกอะครับเราเอาไปใช้งานเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ
ข้อดีคือทำความสะอาดง่ายไ
ไม่ดูดซึมพวก
ม่ดูดซึม
ไอ้
น้ำ
น้ำยาหรือน้ำสบู่อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเป็นงานเซรามิกเนาะแล้วมีอะไรบ้างครับที่ มีอย่างอื่นอีกไหมอันนี้เป็นแบบลอยใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นแบบลอยครับผม
วาง
วางได้เลย
บนเคาน์เตอร์
ครับผม
อาจจะมีเคาน์เตอร์หินหรืออะไรก็สั่งที่เราได้
ครับ
<laughs> แล้วมีแบบฝังด้วยใช่ไหม
มีแบบฝั่งครับ
แบบฝังจะเป็นตัวไหนบ้างครับ
ฝั่งจะเป็นตัวนี้ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือฝังลงไปในตัว
ในตัวอ่างเคาน์เตอร์อ่างครับ
เคาน์เตอร์ ครับผม อันนี้ก็เป็นเซรามิกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เห็นลายตรงนู้น
อ๋อตัวนี้จะเป็นหินครับหินเจียเป็นอ่าง
อันนี้เป็นหินแท้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ 4,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ
โชว์ลายหินนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเนี่ยแกรนิตไหมครับหรืออะไร
ตัวนี้เป็นเคเป็นหินครับ
อ๋อนี่ก็เป็นหินเหมือนกัน
เป็นหินแต่ก็เจียเป็นอ่าง
ฮะ ตรงนี้ลายหินอ่อนใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับ ตัวนี้เป็นหินอ่อน
ก็เป็นแบบลอยนะโชว์ขอบโชว์ลายหินนะครับ
ครับ
มีหลายรูปแบบหลายสีนะครับมีทั้งแบบเป็นแบบรีแบบกลมนะครับ วันนี้ลายสวยมากเลยครับ นี่นะครับอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับว่าชอบลายไหนอันนี้ก็แค่ 3,000 กว่าบาทเองนะครับไม่แพงเลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหมีเยอะแยะมากเลยนะครับ อ๋ออันนี้เหมือนหยกเลยอ่ะ มันเป็นหินอ่อนใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นหินอ่อนครับผม
ใสมากเลยนะครับ นี่ก็สีเขียว
ครับเป็นสีเขียว
ลายโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ปกติโบ๊ทจะขาย อ่างเนี้ยขายดีเลยใช่ไหมครับ
ขายดีครับผม
เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยเขาจะซื้อไปเป็นชุดเป็นเซ็ตหรือว่าเลือกซื้อไปหลายๆอันไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ส่วนมากเลือกซื้อไปทีละอันนะครับ
อ๋อก็คือมาดูดีไซน์ดูลายที่ชอบ
มาดูดีไซน์ก่อนแล้วก็เอามาเลือกอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับอันนี้เราสามารถไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ไหมครับ
ได้เลยครับเว็บไซต์
มีรูปโชว์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นเว็บไซต์นะครับให้ลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อได้เนาะในเว็บไซต์ของเราโอเค เดี๋ยวโบ๊ทฝากร้านนิดนึงร้านเราศิลาตากนะครับเราอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ร้านของเราศิลาตากอยู่ที่เส้นบรมราชชนนีครับ เลยสายใต้มา300 เมตรนะครับ
อ๋อเลยสายใต้มาอยู่ซ้ายมือเนาะ
ครับผม
โอเคถ้าใครเข้ามา ดูหินที่ศิลาตากก็เข้ามาติดต่อได้ที่ใครครับ
ผมเซลโบ๊ทครับผม
<laughs> โอเคฝากร้านฝากช่องให้ลูกค้าติดตามหน่อยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบครับ
น้องโบ๊ทจะเขินๆนิดนึงนะครับ